วัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมาทำแกงป่าจ้า วันนี้ทำแกงป่าปลาทูจ้ะ ซื้อปลาทูสดมา3ตัวนะคะ จะมาแกงป่าจ้ะ ใครเคยกินมั่งแกงป่าปลาทูจ้า ปลาทูสดนะคะ3ตัวนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ล้างน้ำสะอาดจ้า ใบกะเพราขาดไม่ได้นะคะ แกงป่าใบกะเพรานะคะ นี่เลยจ้าผักของเรานะคะ วันนี้ไม่มี มะเขือพวงไม่มีนะคะ เรามีมะเขือเปราะกับถั่วฝักยาว แล้วก็จะมี ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็จะมีกระชายซอย แล้วก็มีพริกขี้ฟ้าจ้าในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยจ้า โอเค ใส่น้ำเข้าไปพอประมาณก่อน ใส่น้ำเข้าไปพอประมาณนี้นะคะ ใช้น้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ น้ำพริกแกงเผ็ดจ้า น้ำพริกไม่ได้ตำเองนะคะ ใช้น้ำพริกแกงไปเลยจ้า ใส่ประมาณนี้ใส่น้ำพริกแกงเยอะหน่อยนะคะ แกงป่านะคะ แกงป่านี่น้ำพริกแกงต้องเยอะหน่อยจ้า ใส่น้ำเข้าไปพอประมาณแล้วละลายน้ำพริกแกงนะคะ ละลายน้ำพริกแกงไปเลยจ้า แกงป่าปลาทู เรามีปลาทูซื้อปลาทูสดมานะคะ ก็แกงไปหลายอย่างแล้ว ทั้งแกงไก่แกงเนื้อแกงอะไรต่ออะไรนะคะแกงไปหลายอย่างนะคะ ก็จะมาทำแกงปลาทูนะคะ พอดีซื้อปลาทูมา มีปลาทูขายจากปลาทูสดนะคะ ก็จะมาแกงป่าซะเลยจ้า รอให้เดือดก่อนนะคะ แกงป่าปลาทูจ้า รอให้น้ำพริกแกงเดือดก่อนนะคะ โอเคประมาณนี้แหละใส่ปลาทูลงไป ปลาทูก็หั่นเป็น2ท่อนนะคะ ปลาทูสดนะคะนี่คือปลาทูสดนะคะ โอเค กลิ่นหอมมากเลยจ้า แกงป่าปลาทู ปลาทูสด แกงป่าไม่คาวนะคะ รับรองไม่คาวจ้ะ ไม่ต้องกลัวคาวนะคะ ไม่คาวนะคะปลาทูสดนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปจ้า ใส่น้ำเข้าไปพอประมาณ โอเค ประมาณนี้แหละท่วมปลาละ ใส่น้ำพอท่วมปลานะคะ ต้มไปเรื่อยๆจ้า ต้มให้ปลาสุกครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ โอเค ต้มไปเรื่อยๆจ้า เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ โอเคจ้าเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะคะ ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาไปก่อนตามด้วยผัก ใส่ผักลงไป มะเขือเปราะ ถั่วฝักยาว พริกขี้ฟ้า ใบมะกรูดกระชายซอย ใส่ลงไปจ้า ไม่ต้องคนนะคะ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง โอเคพอดี ต้มจนกว่าจะสุกนะคะ มาจ้าใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ ใส่ใบกะเพรา โอเค สุกแล้วนะคะ น้ำไม่เยอะน้ำพอดีจ้ะ ปลาก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ปลาก็ไม่เละนะคะ สุกแล้วจ้า ชิมก่อนนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากหอม สุกแล้วจ้า โอเค เสร็จสรรพเรียบร้อย นี่จ้า แกงป่าปลาทูนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า